นี่คือมีเดียเด็กจบใหม่ไฟแรงที่ทำงานสายฟรีแลนซ์อย่างเต็มตัว มีเดียทำงานฟรีแลนซ์ด้านสื่อทั้งงานกราฟิก ตัดต่อถ่ายรูปแล้วก็ออกแบบ เหมือนทุกอย่างจะราบรื่นไปด้วยดี
เอ๊ะ อะไรคือภาษีนะ จบมายังไม่ได้ยื่นเลย ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย อะไรคือพงดเก้าสิบ แล้วต้องยื่นภาษียังไง จะโดนปรับย้อนหลังไหมเนี่ย
น้องมีเดียเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่คะ หนูต้องยื่นภาษีไหม หนูยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
พี่เคยยื่นใน อีไฟลิ่ง นะ เราลองมาหาในเว็บนั้นก่อนดีไหม
ในนั้นจะมีความรู้และการให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษี อย่างแรกเลยที่ต้องรู้ ฟรีแลนซ์จัดอยู่ในเงินได้ประเภทที่สอง เป็นรายได้จากการรับจ้างหรืองานบริการ จะจ้างเป็นรายครั้งหรือว่าเป็นโปรเจกต์ ต่อไปคือพงดเก้าสิบ คือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สำหรับผู้ที่มีเงินได้กรณีทั่วไปที่นอกเหนือจากเงินเดือน ซึ่งค่าจ้างเหล่านี้บางทีที่ลูกค้าที่จ้างจะมีการหักภาษีไว้แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าหักภาษีหน้าที่จ่าย แล้วเขาจะออกใบห้าสิบทวิมาให้ เป็นเอกสารรับรองการหักภาษี เอกสารนี้ควรเก็บไว้ให้ดีเพื่อนำไปยื่นภาษี สายฟรีแลนซ์เมื่อมีรายได้เพิ่มถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี จะต้องมีการคิดแวตกับลูกค้า โดยจะเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอดของรายได้ ถ้ามีการทำงานแพลตฟอร์มต่างประเทศ มีรายได้โอนเข้ามา ก็ต้องนำหลักฐานโอนเงินเก็บไว้ เพราะว่ายังไม่มีการหักภาษี ต่อไปคือค่าลดหย่อนต่างๆ เช่น ประกันชีวิต เงินบริจาค กองทุน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวสามารถลดหย่อนภาษีได้ การหักค่าใช้จ่ายจะมีสองแบบ คือแบบเหมาและแบบตามจริง แบบแรกคือแบบเหมาหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แบบที่สองจะต้องมีบิลและเอกสารให้ครบ เหมาะสำหรับคนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอุปกรณ์หรือค่าโปรแกรม เราลองมาคำนวณภาษีง่ายๆดีกว่า รายได้ลบค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดค่าลดหย่อน ก็จะได้เงินได้สุทธิ สมมุติเราได้เงินได้สุทธิที่ สองแสน บาท แล้วเราต้องมาดูที่อัตราภาษีขั้นบันได สองแสน บาทจะอยู่ในช่วงที่ขั้นแรกที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาเงินได้สุทธิลบรายได้ที่ต้องเสียภาษี จากนั้นข้อคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นภาษีที่เราต้องจ่าย เงินภาษีที่เราจ่ายไป เราสามารถขอคืนภาษีได้ ในกรณีที่เราจ่ายเงินไปมากกว่าที่จะต้องจ่ายจริง และที่สำคัญอย่าลืมยื่นภาษีให้ตรงเวลาด้วยนะ ไม่งั้นจะมีค่าปรับ
อ๋อ แค่นี้เอง แค่เข้าใจเรื่องของภาษี วางแผนทางการเงิน เก็บหลักฐานให้ดี เพื่อนๆคนไหนสนใจทำงานด้านฟรีแลนซ์ อย่าลืมเรียนรู้เรื่องภาษีที่กรมสรรพากรนะคะ